เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักรจันทร์ ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
หลายคนชอบเรียนรู้ศึกษาชีวิตสัตว์นกผีเสื้อต่างๆบางคนชอบเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับดอกไม้พันไม้โลกของธรรมชาติมีสิ่งต่างๆให้เราเรียนรู้อีกมากเลยค่ะสัปดาห์ที่แล้วทุ่งแสงตะวันตามน้องเฟิร์นกับน้องไฟไปเที่ยวที่ทำงานของคุณพ่อค่ะได้เห็นนกหลายชนิดวันนี้ยิ่งพิเศษใหญ่เลยนะคะเพราะว่าเราจะไปดูดอกไม้ชนิดหนึ่งเป็นดอกไม้ที่หาได้ยากมีอยู่ที่เดียวคือที่ชุมพรนี่แหละค่ะ ทุ่งแสงตะวันตอนนี้ไม่ติดดินค่ะ ทุกคนตื่นเต้นเมื่อรู้ว่าที่ตรงนี้ลึกจนหยั่งไม่ถึงและพวกเราทั้งหมดยืนอยู่บนน้ำ
ลึกยังไม่สุดไม้เลย
ไม่หาย
ตั้งเท่าไหร่
ย้ำอีกครั้งว่าที่ยืนอยู่ตรงนี้คือพื้นน้ำไม่ใช่พื้นดิน ประเมินว่าน่าจะลึกกว่าสิบเมตรและอัดแน่นไปด้วยพืชน้ำทำให้เราไม่จมลงไป
ดึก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  มันจะล่อแมลงข้างในมันจะมีน้ำหวาน
นู่นพ่อเต็มเลยข้างบนนู้น
พวกแมลงอะไรพวกนี้มันลง นะ อืม
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสิงห์
เดี๋ยวพ่อพาไปดู ดอกไม้นะ
นู่นนก
นกเป็ดน้ำมั่ง
เห็นปะ
อะไรก็เห็นหลายตัวนะ
ถ้ามีโอกาสน้องเฟิร์นเด็กหญิงมนัชชารัตนดำรงพินโยจะ
อ้าวเห็นไหม สามตัวแล้วเห็นอยู่สามตัวค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูกล้วยไม้ที่อยู่ในพรุกัน
ตามคุณพ่อไปสำรวจป่าค่ะ วันนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่าพ่ออนุญาตให้ตามเข้าพรุหนองยายชีแหล่งกำเนิดกล้วยไม้งามและหายากค่ะ
นะ เดี๋ยวเราเดินไปทางข้างพรุนะ ไปเดินเดินไปเลย
เฮ้ย
เหยียบตรงไปเดินไปช้าๆนะลูก
เส้นทางทุลักทุเลในพลุเจิ่งน้ำ จะพาเฟิร์นไปหาดอกไม้และธรรมชาติแปลกตา แค่เริ่มเดินทางก็น่าสนุกแล้วค่ะ
ไข่หอยมันจะขึ้นมาวางไข่ริมน้ำพอดีอ่ะเนี่ยพอนั่นปั๊บมันก็จะ
มากิงลิงอุ้ย
อ่าใช่ใช่ นี่เป็นมะขามมะแกงลิง มันมีอยู่
แห้งหมดแล้ว
รู้สึกว่าเยอะแยะนะในพื้นที่ เนี่ย
อืม มันแห้งหมดแล้วเป็นรูด้วย
นี่ดู อ่า หม้อมันไอ้พวก พวกนี้มันจะ ใช้อ่า มันจะล่อแมลงข้างในมันจะมีน้ำหวาน
นู่นพ่อเต็มเลยข้างบนนู้น
พวกแมลงอะไรพวกนี้มันลง นะ อืมนี่ดู
เหี่ยวหมดแล้วแห้งแล้ว
มันนั่นแล้วไงมันแก่แล้วนะในส่วนตอนนี้มันเริ่มเป็นดอกกันนะ เริ่มเป็นดอก
เป็นดอกแล้วจะเป็นอะไรต่อ
เป็นดอกมันก็จะติดเมล็ดอะไรพวกนี้ไงติดเมล็ดเนี่ยมันมี ลักษณะเหมือนฝักนะ
เห็น
อ่าแล้วต่อไปมันก็จะขยายพันธุ์ มันจะอยู่ในที่ชื้น
อ่าทำไมมันติดอยู่กับใบอะพ่ะ
ปลายใบมันจะก็จะมีอ่าลักษณะเป็นกลวยอย่างนี้แหละแล้วทีนี้ข้างข้างใต้เนี่ยมันจะมีน้ำหวานอยู่ นะมีน้ำหวานแล้วเวลาแมลงลงไป มันน้ำหวานตัวเนี้ยก็จะย่อย ให้เป็นอาหารให้กับ พวกต้นไม้ต่อไป
ทางเดินช่วงนี้เต็มไปด้วยหม้อข้าวหม้อแกงลิง ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ พันเกี่ยวต้นไม้เต็มไปหมด
เนี่ยมันขึ้นคลุมต้นไม้อยู่เนี่ย
อืมต้นไม้จะตายปะ
มันก็ไม่ตายนะเพราะว่ามันไม่ใช่พวกกาฝากนะ แต่ว่ามันก็จะทำให้ต้นไม้โทรมลงได้แต่ถ้าคลุมนานๆมันก็ถ้าต้นไม้ไม่ได้สังเคราะห์แสงมันก็ตายเหมือนกัน นะมันไม่ใช่เป็นพวกที่อาศัย
เหี่ยวละ
อาอาศัยอาหารจากต้นไม้
นอกจากหม้อข้าวหม้อแกงลิง พรุหนองยายชียังเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ประจำป่าพรุอีกหลายชนิด
เดินดีๆนะเดี๋ยวลงน้ำลึกอีกแล้ว
นู่นน้ำลึกอยู่ตรงนู้น ต้นกงอะพ่อ พ่อตรงนี้มีไม้นะ อู้
อืม เดินดีๆ
น้ำลึกละ แห่หาต้นกงห้า
กล้วยไม้งามซ่อนตัวอยู่ในพรุ
เห็นไหม นู่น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 ยืนสูงสูง
ทางไปก็ไม่ได้ราบรื่น
สูงสูง หาตอไม่เจอป่ะ
ดุจโรยด้วยกลีบกุหลาบ ลำบากลำบนยังไงก็ยังไหวค่ะ
เดินดีๆเดินดีๆดีๆขึ้นมาขอบขอบ
ขอบขอบ
เกือบจะถึงจุดหมายแล้วค่ะ
ลักษณะเหมือนคนมา
ให้แหวกไปเหรอพ่อทางนู้น โอ้ย ไม่รู้นะโอ้ยว่ามันจะจม
ใช่
ข้างหน้านี่ล่ะค่ะ ดงกล้วยไม้ อีกสักครู่ตามเฟิร์นไปดูค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูต้นอื่นก็ได้นี่นี่ต้นโน่นโน่นโน่น ทางด้านโน้นโน่น
โอ้
เห็นไหม
เห็นแล้วแล้ว
นี่
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดย Hilux Tiger ดี โฟร์ ดี Common Rail ต้อง Toyota ดี โฟร์ ดี
หลายพันปีมาแล้ว เมื่อทะเลพัดพาตะกอนมาทับถมชายขอบแผ่นดินจนกลายเป็นสันทรายสูง ทำให้พื้นที่ส่วนหนึ่งแยกออกจากทะเลโดยสิ้นเชิง กลายเป็นแอ่งน้ำ เมื่อน้ำเค็มเจือจางลง พืชและสิ่งมีชีวิตก่อตัวขึ้น ทิ้งซากอินทรียวัตถุ ทับถมสะสมเป็นดินพรุ เปิดโอกาสให้ต้นไม้ใหญ่น้อยได้เติบโต พรุหนองยายชีเกิดจากการทับถมของเศษซากใบไม้และตะกอนปากแม่น้ำ
เดินดู
พ่อบอกว่าพรุนี้ตรงที่ลึกมากๆอาจจะลึกกว่าสิบเมตร เรียกว่าเท่าตึก สองสาม ชั้นโน่นล่ะค่ะ
นี่
โอ้ยขึ้นตอนนี้
นี่มา เยอะเลยเห็นไหม
ลูกจะไปเห็นได้ไงอะพ่อ
ตรงนี้ โน่นโน่นโน่น ทางด้านโน้นโน่น
โอ้
เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เยอะเลย
นี่แหละค่ะนางเอกประจำพรุหนองยายชี ซ่อนตัวอยู่ในกอกง ราวกับไม่อยากให้ใครมาพบเห็น
นี่ เฟิร์นเห็นไหมว่าเออ กล้วยไม้เนี่ยนะ ต้นมันจะอยู่ในน้ำเนี่ยมันลงลงไปเรื่อยนะแล้วมันจะแตกแขนงขึ้นมามันจะพิง มันจะพิงต้น
นี
พวก่กงพวกอะไรพวกนี้นะขึ้นมาเพื่อชูยอด
รับแสง
ชูยอดรับแสงแล้วก็ออกดอกนะ การออกดอกของมันนี่ก็ประมาณ อ่า ประมาณหนึ่งสองสามตั้งแต่สาม
โอ้ย
ตั้งแต่สองจนถึงเจ็ด ข้อใบนะ พอออก ออก ออกใบได้สัก สองข้อหรือว่าสามข้อเนี่ยสามข้อก็จะเริ่มออกดอกนะ
พ่อแล้วมันจะขึ้นเดี๋ยวๆได้ป่ะไม่ไม่มีต้นกงอ่ะ
ถ้าขึ้นเดี่ยวๆมันก็จะขึ้นไม่ได้นะ เพราะว่าลำต้นของมันเนี่ย
ต้องอาศัยต้นกง
ใช่ต้องอาศัยต้นกงต้องพิงต้นกงขึ้นมานะ รากส่วนหนึ่งจะอยู่ในน้ำลำต้นส่วนหนึ่งนะเท่าที่เจอเท่าที่พบเนี่ยพอมันออกดอก พอแก่นะโน่นมันก็จะติดฝักโน่น
นู่น นู่นแบบนู้น
ติดฝักเห็นไหม ติดฝักเป็นลำลูกกล้วย เนี่ยจะพบว่าเฟิร์นเห็นไหมมันอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยเราแหวกดูนี่จะเห็นทั่วไปเลยเนี่ยเห็นไหม อยู่ชิดๆกันหมดเลย เท่าที่พ่อสำรวจดูไม่เจอ
พ่อบอกว่า สี่สิบ ปีก่อนเคยพบเอื้องโมกพรุที่สุราษฎร์ธานีหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีรายงานการพบที่ใดอีกเลย เพราะว่ากล้วยไม้ชนิดนี้จะอยู่ในพรุเท่านั้น เมื่อพรุถูกทำลาย กล้วยไม้งามก็สิ้นชื่อ
จะหวานอีกกี่สายลมให้พรมให้พัดมาละอองดอกไม้โปรยหล่น
เออพ่อพ่อพ่ออย่าดันอย่า
จะขออีกกี่สายฝนให้หล่นให้ร่วงมาถ้าว่าดอกไม้ ไม่ยอมผลิบานดังเดิม
สุดทางแล้วสุดแล้ว
เนื่องจากว่าน้อยใจผู้คนจ้องมาทำลายดอกไม้ให้หายไปเราจะทำยังไง ในวันนั้น
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว ที่ร่วงแล้วบอกว่ามัน
มันเป็นตัว
ในที่ที่มีสายลมยังพรมยังพัดพายังมีดอกไม้บานอยู่ ยังฝากให้เราช่วยดูให้เป็นอย่างนั้นนะให้มีดอกไม้ ร่าเริงผลิบานดังเดิมได้เห็นได้ชื่นใจละอองหวานโปรยลงไปจิตใจผู้คนเกิดความอ่อนโยน
พ่อนี่มีที่นั่ง
อ่อนหวาน และสวยงาม
ระวังกรงนะลูก เอ้ยระวังไอ้กระจูดเดินช้าๆเดี๋ยวมันแทงตา
นอกจากเอื้องโมกพรุ พรุหนองยายชียังเป็นบ้านหลังสุดท้ายของกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่ง พ่อเรียกว่าเอื้องกระพรุค่ะ
พ่อนี่ต้นอะไรอ่ะ
เป็นกล้วยไม้ดินดอกสีขาว
อ๋อนี่
มีจุดประ
ลักษณะดอกมันเนี่ย
กลิ่นหอมอ่อนๆ
อืม เป็นดอกสีขาวมีจุด ดมดูสิมีกลิ่นหอมไหม
หอมจะไม่แรงเหรอพ่อ
อ๋อแสดงว่าช่วงเช้ากลิ่นจะแรงกว่านี้นะเพราะว่า ไม้ไม้ดอกนี่ถ้าเกิดว่ามีสีขาวหรือว่าสีอ่อนเนี่ย มันจะมีกลิ่นหอมแสดงว่าในช่วงเช้าเนี่ยกลิ่นจะต้องหอมกว่านี้นะ
ไทยเหรอ ไม่มี
ประสบการณ์ในวันนี้ทำให้เฟิร์นได้รู้จักพรุมากขึ้น รู้คุณค่า เห็นความสำคัญ และรู้ว่า เหตุใดจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์พื้นที่พรุที่มีหลงเหลืออยู่น้อยนิดนี้ไว้
ทำไมถึงต้องอนุรักษ์พลุไว้ก็คือจะได้ศึกษาธรรมชาติพวกชีวิตแมลงอะไรอย่างเงี้ย ก็พวก กล้วยไม้ต้นไม้ที่อยู่ในพลุ ถ้าสมมติลอกพลุนี่น้ำในพลุนี่มันใช้ไม่ได้เพราะใบของต้นกงนี่มาทับถมกันหลาย หลายหลายหมื่นปีก็ทำให้ก๊าซข้างล่างนี่มัน ระเหยขึ้นมาข้างบนก็ทำให้น้ำใช้ไม่ได้ ถ้าสมมติทำลายพลุนี่ก็ ถือว่าทำลายธรรมชาติแล้วก็ ไม่มีพวกกล้วยไม้ น้ำก็จะเสีย ก็อยากให้มันอยู่แบบนี้ตลอดนะ ให้มีธรรมชาติไปเยอะๆ
พลุนี่ถ้าหากว่ามีการทำลายไปแล้วเนี่ย เงินร้อยล้านพันล้านเราไม่สามารถที่จะฟื้นสภาพพลุขึ้นมาได้เพราะว่าการฟื้นสภาพพลุเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลานานโดยธรรมชาติของมันนะ เราไปไปทำเลียนแบบธรรมชาติคงจะดำเนินการไม่ได้นะ อย่างพลุหนองยาชีซึ่งซึ่งเป็นพลุที่มี พันไม้ ที่แปลกๆนะโดยเฉพาะกล้วยไม้ที่ ค่อนข้างจะหายากแล้วถ้าหมดไปจากหนองยาชีแล้วก็คิดว่า น่าจะสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยนะครับ เข้าไปดู
อย่างที่เห็นนะคะ ป่าพรุนั้นแสนจะบอบบาง ถ้าหากถูกทำลายลงไป ใช้เวลานับร้อยร้อยปีก็ไม่สามารถที่จะฟื้นคืนได้ หากมีการใช้ประโยชน์หรือว่าทำลาย สิ่งที่เราได้เห็นไปแล้ว โดยเฉพาะกล้วยไม้ที่หายากสองชนิดนั้น ก็จะกลายเป็นความทรงจำไปทันทีค่ะ กิจกรรมท้ายรายการวันนี้เป็นเรื่องของสัตว์ชนิดหนึ่ง ซึ่งใครๆก็กลัว คุณสะอาดเขาก็บอกว่ากลัวเหมือนกัน แต่ว่าจะพาไปดูค่ะ
สัตว์ที่ว่านี้ก็คือทากดูดเลือดครับ ฟังดูน่ากลัวพิลึก แต่ว่าชีวิตมันน่ะน่าสนใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแบบใกล้ชิดกันเลยล่ะครับ ว่าแต่ว่าแถวเนี้ยมีไหมเอ่ยเอ้ย
ขบวนการคุณสะอาด
ทากที่เห็นอยู่นี้ตัวใหญ่กว่าเส้นด้ายหน่อยเดียวนะครับ อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้น ช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยเป็นเวลาออกหาอาหาร ซึ่งก็คือเลือดของสัตว์แล้วก็ของคนด้วยล่ะครับ เวลาหาเหยื่อจะอยู่นิ่งๆ เพื่อจับแรงสั่นสะเทือน หรือว่าความร้อนจากลมหายใจของเหยื่อ พอเจอแล้วก็จะกระดึบกระดึบไปเลยล่ะครับ ทากเนี่ยเกาะด้วยแว่นดูดด้านท้าย ส่วนด้านหัวมีขากรรไกรแล้วก็ฟันซี่เล็กๆ เวลาดูดเลือดอ่ะจะปล่อยสารที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัว และก็ต้านการแข็งตัวของเลือดด้วยครับ อิ่มแล้วก็จะทิ้งตัวลงไปเอง แล้วก็จะหลบอยู่ใต้ใบไม้ ใต้ดินได้นานถึงหกเดือน โดยไม่ต้องกินอะไร แหมแบบนี้คุ้มดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าไปเที่ยวป่าหน้าฝน อย่าลืมใส่ถุงกันทาก เผื่อว่าทากมาเกาะก็จะแทรกผ่านเข้าไปไม่ได้ เราก็จะเห็นแล้วก็หยิบออกได้ก่อนที่มันจะเจอผิวหนังของเรา แต่ว่าอย่าไปฆ่ามันเลยนะครับ เพราะว่าในทางการแพทย์เขาใช้สารจากทากเนี่ยมาช่วยให้เส้นเลือดไม่อุดตัน และใช้ประโยชน์อีกหลายอย่างครับ ทากยังเป็นตัวบ่งชี้ว่าป่านั้นเนี่ยชุ่มชื้นสมบูรณ์ ไม่อย่างนั้นทากอยู่ไม่ได้หรอกครับ ส่วนนี้ก็คือรายชื่อผู้โชคดีห้าคนของวันเสาร์นี้นะครับ ใครอยากร่วมสนุกอย่างนี้ เขียนจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรบอกมานะครับว่าอยากให้คุณสะอาดพาไปดูเรื่องอะไร และส่งมาได้ตู้ปนยี่สิบห้า สามแยกลาดพร้าว กรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง ชื่อใครได้ออกอากาศก็จะได้รับเสื้อกับหมวกส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับผม
สนับสนุนโดย บริษัทปิโตรเคมีแห่งชาติจำกัดมหาชน
การซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยตัวเองนั้นมีอันตรายหลายอย่างค่ะ ถ้าจะซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่าลืมถอดปลั๊กก่อนนะคะ โดยเฉพาะโทรทัศน์ ถึงเราถอดปลั๊กแล้วก็จะยังมีกระแสไฟฟ้าค้างอยู่ ต้องปล่อยทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีก่อนจะลงมือซ่อมค่ะ ระหว่างซ่อมอยู่ ถ้ามีการลองเครื่อง ก็อย่าลืมถอดปลั๊กออกก่อนจะซ่อมต่อนะคะ ไม่อย่างนั้นจะถูกไฟดูดได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดไหน ถ้าซ่อมไม่ถูกวิธี เวลานำไปใช้ อาจทำให้ไฟรั่ว อันตรายค่ะ ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเสีย ให้ช่างซ่อมให้จะปลอดภัยกว่าค่ะ
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ทุ่งแสงตะวันสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องราวทางเลือกดีๆแก่สุขภาพ เป็นเรื่องราวจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ